ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดการ Booking นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย หลังจากที่มีการ Booking เข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะสามารถดูได้ 2 ที่ด้วยกัน ก็คือที่ระบบหลังบ้านเมนูทัวร์และทัวร์ Booking ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถดูรายละเอียด list เข้าได้ว่าเรามี Booking อะไรเข้ามาบ้างนะคะ มี Payment Method อะไรบ้างนะคะ กดที่ชื่อเข้าไปนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดทัวร์ต่างๆนะคะ ที่เราได้ทำการจอง ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ล็อกอินด้วย ID เดี๋ยวเฟิร์นลอง logout ออกก่อนนะคะ ล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะล็อกอินด้วย ID ที่เป็นแอดมินนะคะ โอเค พอล็อกอินเข้ามาแล้ววิธีดูอีกที่หนึ่งนะคะ ให้ไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะคะ แล้วดูที่ Booking History ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ Booking History ของ ID นี้จะไม่มีนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้ Booking เลย เราไปดูที่เมนูทัวร์นะคะ แล้วก็กดทัวร์ Booking ตรงนี้ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการ Booking เข้ามานะคะ สามารถกดดู Detail ตรงนี้ได้นะคะ มี Customer Detail มี Tour Detail และรายละเอียดต่างๆ ให้ดูประมาณนี้นะคะ สามารถ Export ตัวรายละเอียดตัวนี้นะคะ เป็น PDF ได้นะคะ ประมาณนี้ โดยการจัดการเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าระบบจะ complete อัตโนมัติเวลาที่ลูกค้าชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ ตรงนี้ที่เห็นเป็น incomplete เพราะว่าลูกค้านะคะเลือกชำระผ่านช่องทางการ Bank Transfer นะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ปิดช่องทางนี้ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการ refund ไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะต้องสลับ ID ก่อนนะคะ เฟิร์นจะลองล็อกอินด้วย ID ที่เฟิร์นใช้นะคะ ก็จะมีการรายละเอียดการ Booking ต่างๆอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะลองเป็นฝั่งลูกค้านะคะ ในกรณีที่สมมุติว่าลูกค้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้า Booking ของฝั่งลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าต้องการ cancel เนี่ย เขาจะทำยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นลอง book ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เราได้เปิดระบบ refund เอาไว้หรือเปล่า อ๋อ มันเป็นเพราะว่าเราจองวันที่ 25 นะคะ การ cancel เนี่ยจะ cancel ได้เฉพาะ 2 วันก่อนหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวลองจองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะขยับวันไปที่วันที่ 30 นะคะ แล้วเราลอง Booking ดู โอเค หลังจาก Booking เสร็จแล้วนะคะ ลูกค้านะคะก็อาจจะมีการ Cancel เข้ามาเนี่ย ในฝั่งลูกค้าก็จะมีปุ่ม Cancel Booking แบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะมีเหตุผลให้เลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะสามารถดูที่รายการ transaction จากตัวบัตรเครดิตนะคะ แล้วกรอกข้อมูลใส่ได้นะคะ จริงๆมันจะมีให้เลือกอยู่ 3 ช่องทาง แต่ก็แนะนำเป็นอาจจะต้องติดต่อทางลูกค้านะคะ เพื่อการทำ refund เนี่ย คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะต้องการ refund ทางไหน ถ้าเป็นแนะนำนะคะเฟิร์นก็แนะนำให้ refund ผ่านตัว Stripe นะคะ ซึ่งจะต้องเข้าไปทำในระบบของ Stripe นะคะ สมมติว่าอันนี้เฟิร์นจะใส่เป็น transaction ID ไปนะคะ โอเค มันก็จะขึ้นว่าเราได้ส่งคำขอ refund transaction ID นี้จำนวนเท่านี้ก็คือ 50% นะคะ ไปอย่างแอดมินเรียบร้อยแล้ว ในฝั่งแอดมินนะคะ ก็ให้ดูที่เมนู Refund Manager ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าทัวร์นี้นะคะออเดอร์ที่เข้ามาตั้งแต่วันที่ 24 และวันจองวันที่ 30 เนี่ย มีการขอ refund นะคะ ตรงนี้ถ้าเราไป refund ผ่านระบบตัว Stripe เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้มากด complete this refund นะคะ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนในระบบของลูกค้านะคะว่าเราได้ทำการ refund เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะกลายเป็นสถานะ cancel แล้วนะคะ การจัดการ Booking ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Booking History กรณีลูกค้าเนาะ ส่วนเมนูโปรแกรมทัวร์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งของแอดมินนะคะ ทัวร์และทัวร์ Booking นะคะ ก็จะสามารถดูdetail ต่างๆได้นะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นการ cancel ไปแล้วนะคะสำหรับการจัดการ Booking ก็มีประมาณนี้ค่ะ